OneDrive Course EP 2 วันนี้หลังจากที่เราเริ่มรู้จัก OneDrive แล้วเนาะเราจะมาเริ่มใช้งาน OneDrive กันว่าการเริ่มต้นใช้งาน OneDrive เนี่ยมันจะเริ่มต้นใช้งานจากตรงไหนก่อนได้บ้างนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการใช้งานผ่านเว็บไซต์เนาะโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะเป็นคอร์ส OneDrive นะผมคอร์สเรียน OneDrive EP ที่2เนาะหลังจาก EP แรกเราทำความรู้จักกับ OneDrive มันแล้วนะผมหลายคนคงจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมทีนี้เราจะมาเริ่มใช้งานกันเนาะ OneDrive ว่าเราควรจะเริ่มใช้งานจากตรงไหนก่อนนะผมแนะนำให้จัดการเอกสารแบบรวดเร็วนะผมผ่านเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือเริ่มต้นใช้งานผ่านเว็บก่อนนั่นเองให้เห็นภาพมากกว่านี้นะครับผมโอเคคนที่จะใช้งาน OneDrive ได้เนี่ยต้องมี Account เนาะอย่าง Account ฟรีของ Microsoft เนี่ยก็จะเป็น Hotmail Outlook Mail เนาะหรือใครที่ใช้ Gmail เนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนกับ Microsoft ได้เนาะมันก็จะเป็น Email ของ Microsoft เลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งาน Microsoft 365 Family ที่ร่วมแชร์กับผมอยู่เนี่ยก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมผมเข้าโหมดไม่รู้ตัวตนนะอันนี้ไม่ต้องทำตามผมนะเพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาสักเบราว์เซอร์หนึ่งครับผมเป็น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge ก็ได้นะผมแล้วก็ให้เข้าลิงก์ที่ชื่อว่า office.com นะครับผม office.com นะครับผมมันจะขึ้นให้ sign in แบบนี้เนาะหรือบางคนอาจจะล็อกอินค้างไว้แล้วก็มันจะไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะมันจะเข้าไปเลยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยล็อกอินก็กด sign in ตรงนี้นะผมแล้วก็ใส่ Email เข้าไปเนาะในส่วนของผมเนี่ยผมจะใส่เป็น Email ของ ตัว Microsoft เองเลยเนาะใครใช้ Gmail ก็ใส่ Gmail นะผมแต่ย้ำนะว่า Gmail ต้องลงทะเบียนเข้า Microsoft ก่อนเนาะถึงจะสามารถล็อกอินได้นะผมถ้ามันไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงตรงนี้ขึ้นสีแดงว่าต้องลงทะเบียนก่อนเราค่อยกด create one ตรงนี้นะผมแต่เมลนี้เป็นของ Microsoft อยู่แล้วนะผมกด next ไปเลยแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะผมอันนี้กด yes ไปนะผม อันนี้เป็นการใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรู้ลึกกว่านี้นะผมเนี่ยอันนี้เป็นหน้า Portal หรือว่าหน้า Center ของ Microsoft ทั้งหมดสิทธิ์ที่เรามีการใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมซึ่งเมนูมันจะอยู่นี้มุมซ้ายบนจะมีจุด 9 จุดตรงนี้นะผมเนี่ยเราสามารถใช้งาน Email นะครับผมออนไลน์ได้เลยหรือแม้กระทั่ง Microsoft Teams Word นะครับผมลองเปิด Word ให้ดูเป็นหน้าตา Word เลยเนี่ยหน้าตา Excel แบบนี้เลยนะผมสามารถใช้งานแบบออนไลน์ได้เลยลองเปิดดูลองเปิดหน้าตา Excel ดูนะครับผมแบบผ่านออนไลน์นะเดี๋ยวปิดเปิดไปก่อนเนี่ยหน้าตา Excel ออนไลน์ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะผม เมนูก็จะอาจจะไม่เหมือนคอมสักทีเดียวเนาะก็ มีเกือบครบผมแต่อาจจะไม่เสถียรเท่าการใช้งานบนเครื่องเนาะแต่ก็ถ้าแก้แบบแก้ข้อมูลเพิ่มข้อมูลเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถทำแบบออนไลน์ได้เลยนะครับผมทีนี้ service ของ OneDrive เราอยู่ไหนอันนี้เป็น Email เนาะใช้ Email ออนไลน์นะครับผม Service ของ OneDrive เราอยู่ตรงนี้ครับผมนี่กดจุด9จุดนะจะเห็น OneDrive อยู่ตรงนี้นะผมกดเข้าไป จะเห็นว่าเรามีโฟลเดอร์ไหนที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะผมที่เราสร้างไว้บ้างนะผมอันนี้สมุดงานของผมผมเปิด Excel เมื่อกี้มันจะ save auto ให้เลยนะสมุดงานของผมอันนี้ผมลบไปก่อน เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะผมอันนี้เป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ใน OneDrive ของเราทั้งหมด ให้นึกภาพตามว่ามันเปรียบเสมือนโฟลเดอร์ที่อยู่บนไดรฟ์ D หรือว่าอยู่บนexternal hard disk ที่เราถือไปถือมา หรือแม้กระทั่งอยู่บน USB ที่เราถือไปถือมาเนาะที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้แยกประเภทของงานไว้ให้เป็นระเบียบให้เราจัดการง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมสมมติผมต้องการสร้างโฟลเดอร์อีกสักโฟลเดอร์หนึ่งเรามากด new ตรงนี้ครับผม new ตรงนี้นะครับผมหรือใครอยากอัปโหลดโฟลเดอร์ก็ได้นะ สมมติผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ไว้สักผมเอานี่ก่อน new folder นะครับเป็น test เนาะ test upload นะครับผม สมมติโฟลเดอร์ผมชื่อ test upload นะครับผมแล้วก็ในโฟลเดอร์นี้มีงานตรงนี้อยู่นะผมก็ก๊อปไปแล้วก็ไปวางในนี้นะครับผม เป็นโฟลเดอร์นี้เนาะอันนี้เปรียบเสมือนว่าเราเปิดอยู่บนเครื่องอยู่บนคอมนะผมนี่เข้ามาก็จะเห็นงานนี้ผมจะอัปโหลดโฟลเดอร์ขึ้นมา เราก็อัปโหลดเป็นเลือกอะไรเลือกโฟลเดอร์ใช่ไหมแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการอัปโหลดนะครับผมซึ่งของผมเมื่อกี้อยู่ที่ดาวน์โหลดนี้ test upload กดเข้าไปแล้วก็กดอัปโหลดเลยนะครับผม ปึ๊บนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้น status บอกว่ากำลังอัปโหลดรายการอยู่ตรงนี้ขวามือ จะมีบอกว่ารายการที่ 1 อัปโหลดไปถึงไหนแล้ว รายการที่ 2 อัปโหลดไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวโฟลเดอร์มันจะมาขึ้นตรงนี้เห็นไหมเริ่มขึ้นละเห็นโฟลเดอร์ลางๆแล้วก็คือ test upload นะครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอัปโหลดเรียบร้อยแล้วเรามาเข้าดูใน test upload นะครับผมกดเข้าไป ก็จะเห็นโฟลเดอร์ของ PowerPoint ที่เราอัปโหลดขึ้นมาเมื่อกี้เราลองเปิดดูนะครับผมว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นการใช้งาน PowerPoint ออนไลน์นะครับผมก็จะสามารถใช้งานได้แบบนี้เลย ลองกด run ดู กดเล่นเป็นนำเสนอดูก็สามารถ ทำงานได้เหมือนบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เนาะมันอาจจะมีการดาวน์โหลดค่อนข้างช้าเนาะถ้า present ไหนมีรูปค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ผมปิดไปเนาะทีนี้มันจะบอก path เลยว่าตอนนี้เรากำลังเข้ามาอยู่ path ไหน path แรกคือ path โฟลเดอร์ของฉันถ้าเข้ามาในนี้ก็จะมี path ตรงนี้บอกว่าเริ่มเข้ามาลึกเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมทีนี้ถ้าเราอยากสร้างโฟลเดอร์หรือว่าสร้างไฟล์ทำยังไง ผมแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์นะครับผมอย่าสร้างไฟล์เลยเนาะให้สร้างเป็นโฟลเดอร์ก่อนแล้วค่อยสร้างไฟล์เนาะผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า งานชั้นครับผม งานชั้นกดสร้างไป enter ปุ๊บก็จะเห็นคำว่างานชั้นอยู่ตรงนี้เราก็กดเข้าไปเห็นไหมตรงนี้ก็จะบอกว่าไฟล์งานของฉันแล้วก็งานกดเข้ามาอีกก็จะเป็นโฟลเดอร์งานชั้นนะผมให้เรามาสร้างในนี้เนาะนี่ อยากสร้างเป็น Excel หรือว่าเป็น Word PowerPoint เนาะเป็นสมุดงานแบบสำรวจฟอร์มสร้างได้เลย หรือว่าเป็น Notepad ธรรมดาก็สามารถสร้างได้เลยสมมติผมสร้าง Workbook ไปสักอันหนึ่งนะกด Excel ขึ้นมานะผม มันจะ default เป็นสมุดงานมาเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเขียนคำว่า book นะครับผม ผมก็มาเปลี่ยนชื่อก่อนว่าเป็น job 1 job 1นะครับผมกดไป แล้วก็ ลองแก้ไขงานดูลองสร้างตารางก็ได้ลองสร้างตารางแทรก ตารางนะผม ปึ๊บนะครับผมก็จะได้ตารางมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใช้งานออนไลน์เนี่ยมันจะเซฟอัตโนมัติเลยเนาะ โอเคสมมติเซฟเรียบร้อยแล้วเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ปิดไปงานมันก็จะมาโชว์ในนี้นะครับงานของฉันนะครับผม สมมติให้เรานึกภาพตามเนาะ ในกรณีที่เราเก็บงานไว้บน OneDrive แล้วทีนี้เราเดินทางไปต่างจังหวัดเราไม่ได้เอาคอมไปด้วยหรือไม่ได้เอามือถือหรือไม่ได้เอา iPad อะไรไปด้วยเนี่ยใช้มือถืออาจจะลำบากนิดนึงเนาะแต่บังเอิญเพื่อนเราเอาคอมไปด้วยมีงานด่วนเข้ามาเราต้องการแก้ไขงานเราจะทำยังไงนะผมเราก็เปิดเบราว์เซอร์นี่แหละขึ้นมานะผมอันนี้ในกรณีที่งานเราอยู่บน OneDrive เนาะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะผมเป็นเบราว์เซอร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนาะแล้วก็แนะนำให้เข้าโหมดไม่ระบุตัวตนนะผมโหมดไม่ระบุตัวตนก็คือ สมมติเปิดโคมเนาะเปิดโคมแล้วกันมีจุด3จุดตรงนี้นะครับผม หรือ Microsoft Edge ก็เหมือนกันจะมีจุด3จุดตรงนี้ มุมขวาบนนะผมจะมีคำว่า New Incognito นะผม Windows ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะเขียนว่าโหมดไม่ระบุตัวตนเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า New Incognito Windows นี่แหละก็คือโหมดไม่ระบุตัวตนนั่นเองพอกดเข้ามาปุ๊บมันจะเข้ามาโหมดนี้ซึ่งโหมดนี้มันดียังไงนะผมเวลาเรากรอกข้อมูลเวลาเราล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Email อะไรต่างๆเนี่ยเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะไม่จำมันจะล้างรหัสผ่านให้หมดเลยเวลาเราปิดไปการใช้งานไปเนาะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนของเราเนี่ยหรือว่าใครคนอื่นเนี่ยจะสามารถล็อกอินเข้า Email หรือว่าล็อกอินเข้าโซเชียลมีเดียของเราได้นะผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของโหมดไม่ระบุตัวตนเนาะเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือโหมดไม่ระบุตัวตนจะเป็นหน้าตาเป็นรูปคนใส่แว่นแบบนี้นะผมสมมติเราเข้ามาแล้วปุ๊บแล้วก็งานของฉันเข้าไปแก้ไขงานใน OneDrive สมมติ มีข้อมูลในตารางนี้ต้องเพิ่มนะผม เป็น1เป็น2นะผมก็พิมพ์ไปปุ๊บนะผมลากไปปุ๊บเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4ถึง17อะไรก็ว่าไปเพิ่มเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรเลยกดปิดไปหรืออยากส่ง Email ก็แชร์ครับผมจะแชร์เป็นคัตตอนลิงก์แล้วเอาลิงก์ไปส่ง Email นะผมเนี่ย copy ลิงก์ไปส่ง Email ให้คนเข้ามาดูนะผมหรือว่าจะเป็นแชร์เป็นลิงก์ไปเลยก็ได้แบบนี้นะผมนี่แชร์แบบลิงก์ไปเลยก็ได้นะผม ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้อยากดาวน์โหลดงานมาแก้ไขบนเครื่องทำยังไงนะผม จะดาวน์โหลดทำแบบโฟลเดอร์ก็ได้นะก็คือ ติ๊กที่ สมมติงานชั้นเนี่ยอยากดาวน์โหลดโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เนี้ยก็ติ๊กนะผมแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้หรืออยากดาวน์โหลดมากกว่า2โฟลเดอร์เอามากกว่า1โฟลเดอร์ก็ติ๊กทั้ง2แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะผมสมมติผมทำให้ดูนะผมจะดาวน์โหลดแค่โฟลเดอร์งานชั้นนะ กดดาวน์โหลดไปปุ๊บนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังนะลองกดย้ำอีกรอบนึง กดดาวน์โหลดนะผม เหมือนจะไม่ขึ้นให้เราอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะครับผมลองอีกรอบนึง ลองอีกรอบนึงนะผม ดาวน์โหลดปุ๊บ ไม่ขึ้น ลองไปดาวน์โหลดไฟล์ข้างในดู พอไปดาวน์โหลดไฟล์ข้างในขึ้นเฉยเลยนะผมอันนี้ก็งงเหมือนกันเนาะอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วก็ไปเซฟไว้บนโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกัน กดดาวน์โหลดไปนะผม ลองไปดูในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ก็จะเห็น job 1โผล่ขึ้นมาลองเปิดดูนะผม ก็จะเห็นงานที่เราแก้ไขเนี่ยถ้าเปิดบนเครื่องเนี่ยมันจะเร็วมาก โปรแกรมบนเครื่องนะผมอันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม Office Microsoft 365 ที่ติดตั้งบนเครื่องเนาะหน้าตาก็จะทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับผมพอโหลดมาบนเครื่องปุ๊บเราก็สามารถเอาไฟล์เนี้ยไปส่ง Email ได้ตามปกติเลยนะผมสังเกตว่าเห็นไหมมุมซ้ายด้านล่างจะเห็นว่า พื้นที่การใช้งานหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็น storage ของเราหรือว่าเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลของเราเนี่ยมีพื้นที่1เทราไบต์หรือว่า 1024 จิกนั่นเองเราใช้ไปแค่1จิกะไบต์เองนะครับผมซึ่งถือว่าน้อยมากนะมันก็จะมีขีดบอกว่าเราใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกก็ประมาณเอาแล้วกันเนี่ยใช้ไปกระจึงเดียวนะผมกว่าจะเต็มเนาะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใช้งาน OneDrive แบบรวดเร็วนะผมผ่านเบราว์เซอร์เนาะทีนี้เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การ map OneDrive เข้ากับบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะ part 2ก็จะประมาณนี้นะผมถ้าข้อมูลมีการตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ